สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์เทคนิคการซื้อบ้านและคอนโดปี 68 หลังแผ่นดินไหวครับ โอเคครับ ภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเราเนี่ยเรียกว่าเลี่ยงไม่ได้นะครับ หลายประเทศไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับ บางประเทศเจอทั้งสึนามิ บางประเทศเจอแผ่นดินไหว บางประเทศเจอน้ำท่วมนะครับ ก็เป็นกันทั่วโลกนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยครับ โตเกียว โยโกฮาม่า อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะมีมาตรการในการใช้เทคโนโลยีมาช่วย ตั้งแต่การก่อสร้าง การรับมือกับแผ่นดินไหว การรับมือกับน้ำท่วม อย่างสิงคโปร์ก็จะเริ่มมีระบบป้องกันน้ำท่วมโลกแล้ว เขาก็พยายามหาวิธีการจัดการเรื่องเกี่ยวกับน้ำ ประเทศไทยก็เหมือนกันครับ ประเทศไทยเนี่ยเราก็เริ่มแล้วในการที่จะต้องหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย เราจะเริ่มมีเทคโนโลยีอะไรมาในการก่อสร้าง ส่วนน้ำท่วมเนี่ยเราก็น่าจะมีเทคโนโลยีอะไรเนี่ยมาช่วยให้น้ำไม่ท่วม เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงอ่ะกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเป็นเมืองหลวงที่ไปต่อได้นะครับ และจะต้องเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจของประเทศอีกต่อไปแน่นอนครับ ก็จะเหมือนกับนิวยอร์กเป็นเหมือนโตเกียวนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเทคโนโลยีมาช่วยนะครับ คือกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับแหล่ง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเศรษฐกิจ แหล่งศูนย์กลางของประเทศนะครับ แล้วก็ ต่างชาติทั่วโลกเนี่ยมีความต้องการอยากจะมาเที่ยว อยากจะมาใช้ชีวิตนะครับ อยากจะมารักษาพยาบาลที่นี่ อยากจะมาคลอดลูกที่นี่ อยากจะมาใช้ service ที่นี่ เพราะราคาค่าครองชีพเราก็ถูกนะครับ แล้วก็คนเราก็มีความรู้สึกว่าคนเรา friendly นะครับ อยู่แล้วรู้สึกแบบสบายใจนะครับ นี่คือ เหตุผลที่ทั่วโลกเนี่ยอยากมาประเทศไทยติดอันดับต้นๆของโลกนะครับ อ่ะแล้ววิธีการในการที่เราจะเลือกซื้ออสังหานะครับ จะทำยังไงดีล่ะนะครับ ผมขอเริ่มจากคอนโดก่อนนะครับ คอนโดในการที่เราจะอยู่อาศัยแล้วก็ลงทุนเนี่ย อันดับแรกนะครับ เราต้องดูเรื่องของความปลอดภัย แล้วตอนนี้คือ กรมโยธาเนี่ยเขาได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็จัดเกรดแล้วว่าตอนนี้ทั้งหมดตึกอาคารทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่กี่ตึกนะครับ ประมาณ 4,500 กว่าตึกเนี่ยที่ปลอดภัยนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 30 กว่าตึกที่เป็นตึกที่ติดสีแดงนะครับ ที่ไม่สามารถที่อยู่ต่อได้ แล้วก็ตึกสี เขตสีเหลือง สีเหลืองก็คือประมาณว่า เสียหายเล็กน้อยนะแก้ไขดำเนินการได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวมาตรฐานวัดความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราจะต้องดูเป็นหลักว่าไม่ว่าเราจะซื้ออยู่เองหรือลงทุนก็ตามเนี่ย เราต้องเลือกโครงการที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ซึ่งก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของการเลือกซื้อเนี่ยก็เรื่องของหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นตัวนิติบุคคลนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวdeveloper หรือคนสร้างก็ตามเนี่ยว่ามีเขาได้มีการดูแลลูกบ้านดีหรือเปล่า เขาได้มีมาตรการอะไรช่วยเหลือไหม เขารับผิดชอบทันทีไหม เขาลุยไหม หรือว่าเขาเพิกเฉย เขา คือไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้อยู่แล้ว ตอนที่เราจะได้เราจะซื้อใช่ไหมเราจะได้สอบถามค้นหานิดนึงว่าเฮ้ย เป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราได้มีบริษัทที่ดูแลแล้วเขารับผิดชอบอย่าง CEO มาจัดการเป็นเหลือเป็นร้อนเงี้ยผมว่าอันนี้คือถือว่าสอบผ่านนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูที่โปรเจกต์เป็นหลักว่าโปรเจกต์นั้นเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ปลอดภัยด้วยแล้วก็หลังการขายที่ดีด้วย อันนี้คือ perfect นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการอยู่อาศัยเนี่ยมันก็เลือกเอาที่ทำเลที่เราสะดวกเนาะเป็นผมก็สมัยก่อนเนี่ยผมซื้อ คอนโดเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยผมก็ดูเฉพาะไอ้จุดที่แบบ ใกล้สะดวกผมอ่ะมันใกล้ออฟฟิศใกล้ออฟฟิศผมนะผมเดินไปออฟฟิศอย่างเงี้ย ผมชอบที่ไม่อยากจะต้องเสียเวลาในการที่แบบจะต้องแบบเดินทางแต่ก่อนนะผมเคยเดินทางไปทำงานที่ชั่วโมงนึงใช่ไหมกลับอีกชั่วโมงนึงถ้าวันไหนรถติดก็3ชั่วโมงเสียไปแล้วแต่ผมเลือกที่จะอยู่คอนโดเนี่ยเพราะว่ามันสะดวกผมเดินไปทำงานผมเดินลงมาข้างล่างแล้วก็กินอาหารข้างล่างได้เลยแล้วมันเป็นแบบมีห้างอยู่ข้างๆโซเว่นมันสะดวกสบายครับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมเลือกนะครับในการอยู่อาศัยการเน้นความสะดวก นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นการลงทุนล่ะการลงทุนเนี่ยก็ เนื่องจากนอกจากความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทำเลที่มันใกล้แหล่งสำคัญสำคัญเช่นโรงพยาบาลตอนนี้ต่างชาติเนี่ยฮิตมารักษาพยาบาลที่ไทยลองไปโรงพยาบาลดีๆนะครับตอนนี้ต่างชาติมาคลอดลูกในบ้านเราคือมันถูกกว่าที่อเมริกาแพงมากคนบินมาอยู่มารักษาที่บ้านเราเยอะมากเพราะหมอเราเก่งติด top ของโลกนะครับเขาเชื่อถือคือมันเป็นทั่วโลกเนี่ยเชื่อถือในโรงพยาบาลไทยนะฮะไม่ใช่แค่มันคือทั่วโลกเลย global demand เลยแล้วเขาเชื่อเขาอยากจะมา service ที่นี่มาดูแล ครอบครัวกันที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปอเมริกาหรือทางตะวันออกกลางนะครับยิ่งเราจะเห็นเลยอย่างเช่นพวกซาอุทางเนี้ยกลุ่มนี้ก็จะมาบ้านเราเยอะนะครับเพราะว่าเขาเชื่อถือเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆนอกจากโรงพยาบาลแหล่งห้างนะครับแหล่ง shopping mall หรือว่าแหล่งเศรษฐกิจนะอย่างเช่นแบบรัชดานะครับหรือ CBD ห้วยขวางโทษที CBD สุขุมวิทนะครับสีลมสาทรแถวเนี้ยก็คือแหล่งเศรษฐกิจ ก็คือกรุงเทพเนี่ยถ้าเปรียบเปรยเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าตัวใจกลางเมืองสาทรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็รอบสาทรรอบเมืองนะฮะก็คือดีหมดเลยตอนนี้แถวคลองตรงคลองเตยนี่คือดีหมดเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะมี complex ขึ้นมาด้วยเนาะ entertainment complex มันก็จะทำให้ยิ่งเจริญเข้าไปอีกแล้วตึกแถวนี้ห้างเฮิ่งเต็มไปหมด คือผมมองว่าโอกาสยังมีอีกมากมายครับที่เราจะลงทุนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เลือกที่ทำเลเป็นหลักที่ว่ามันต้องใกล้ความสะดวกสบายเหล่านี้นะครับ ถ้าจะดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคอนโดที่มี global demand คือทำเลที่มีต่างชาติเข้ามาจอยด้วยนะครับอย่างทำเลดีๆตึกดีๆเนี่ยมันจะมีต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาวอาเซียนนะฮะพม่า ลาวที่เข้ามาเรียนนะครับหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติเลยนะฮะ อันนี้คือดีหมดนะครับถ้าเป็น global demand เพราะว่ามันจะทำราคาเช่าได้สูงแล้วก็อัตราการเช่าเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าตึกที่มีแต่คนไทยนะครับ แล้วก็หรือถ้าเป็นบางตึกที่มันมีเอกลักษณ์อย่างเช่นเป็น pet friendly ก็เป็นทางเลือกน่าสนใจว่าหลังจากเห็นข่าวที่แบบว่าแผ่นดินไหวเราก็จะเห็นว่าแบบคนแอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรนะแต่จริงๆนะถ้าบางโครงการที่เขาสามารถอนุญาตให้เลี้ยงได้เลยเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะคนรักสัตว์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็โอเคครับก็ลองดูว่า ทำเลตรงไหนมันถูกจริตเรานะครับแล้วมันเหมาะกับกำลังของเราด้วยคือแต่ละทำเลก็จะมีราคาของมันใช่ไหมฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเหมาะกับกระเป๋าตังค์เราเหมาะกับเครดิตของเราถ้าเราต้องใช้เงินกู้ใช่ไหมฮะก็ลองเลือกดูครับโอเคครับ ข้อ3คือเรื่องเรทค่าเช่าครับ ค่าเช่าเนี่ยมันจะต้อง ผมรู้สึกว่ามันจะต้องไหวคือสบายกระเป๋าเราสมมติว่า เราสมมติว่าเรากู้แบงค์ใช่ไหมฮะถ้าเรากู้แบงค์เนี่ยแล้วเราต้องจ่ายเนี่ย สมมติค่าเช่าได้100 บาทเนี่ยแล้วเราต้องเติมสมมติว่าเราต้องผ่อนแบงค์อยู่150ยกตัวอย่างเราต้องเติม50 บาทเป็นต้นเงี้ยครับเราต้องดูว่าเราจ่ายได้นะครับอย่าเอาอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันเกินกำลังเกินตัวเราเกินไปเข้าใจครับว่าอสังหาเนี่ยคือมีผู้เช่าช่วยมาช่วยผ่อนแล้วเราก็จะได้เก็บเป็นทรัพย์สินระยะยาวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่า ต้องไม่เกินกำลังที่เราจะเติมได้ด้วยโดยที่เราแบบ รู้สึกว่ามันแบบคือมันเป็นการลงทุนและเป็นการออมไปในตัวด้วยเพราะว่ามันก็เหมือนการสร้างทรัพย์สินเนาะแต่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องไม่เกินที่เราไหว นะครับก็ลองดูตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยนึงสำคัญครับ โอเคครับงั้นมาต่อเรื่องบ้านกันต่อนะครับเรื่องบ้านเนี่ยตอนนี้ราคาบ้านกลางๆในโครงการมือหนึ่งเนี่ยเกรดกลางๆทำเลดีๆเนี่ยโหผมเห็นเริ่มขายเป็น7ล้านไปถึง15ล้านแล้วสมัยก่อนเนี่ย ผมเคยซื้อบ้านหลังหนึ่ง7ล้านนี่ก็คือแพงมากแล้วนะก็อยู่แบบพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ในเกรดเดียวกันเนี่ยบ้าน100 วาเนี่ยมันขึ้นไป10ล้านแล้ว15ล้านแล้วคือทำเลค่อนข้างดีครับทำเลค่อนข้างดีคือไม่ใช่กลางเมืองกลางเมืองมาซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมันก็จะเถิบกลางเมืองไปหน่อยก็เป็นแบบช่วงปริมณฑลนะครับ แต่ตอนนี้ ไอ้ปริมณฑลเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วมันต้องกลายเป็นชานเมืองไปแล้วถ้าเราจะเอาบ้านราคาถูกๆคราวนี้ผมจะขอแนะนำว่า ถ้าชานเมืองราคา 4-5 ล้านเนี่ยแล้วก็ถ้าเรามีกำลังผมว่าเอาทำเลที่มันดีกว่าสักเนี่ยใกล้ๆเมืองจะดีกว่าเพราะว่า มันมีการปล่อยถ้าสมมติว่าเราซื้อปล่อยเช่าก็ อนาคตเราต้องขยับขยายเราเปลี่ยนบ้านเราจะต้องซื้อขายคือคนเนี่ยผมเชื่อว่าต้องเติบโตครับบางทีเราอาจจะอยู่ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์แล้ววันหนึ่งก็ต้องอยู่บ้านใช่ไหมแล้วถ้าเราซื้อบ้านหลังเนี้ยอนาคตเราอาจจะต้องได้ซื้อบ้านหลังใหม่แต่ถ้ามันอยู่ในทำเลที่มันอยู่แบบตรงที่มันเป็นใกล้ๆเมืองเนี่ยผมคิดว่าการขายต่อเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายกว่า คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าอสังหาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือเรื่องของทำเลนะครับแล้วก็ถ้าทำเลดีเดินทางสะดวกเนี่ยก็จะเป็น priority ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะต้องทำใจนะโครงการบ้านเนี่ยมันไม่มีกฎหมายเรื่องแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเลือก ดูด้วยต้องคัดสรรว่าให้โครงการไหนที่เราสามารถเชื่อถือได้ในการก่อสร้างนะครับถ้าเป็นการก่อสร้างโครงการทั่วไปเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปล้วงลึกถึงว่าวัสดุก่อสร้างคืออะไรได้มาตรฐานไหมถ้าเราไม่มีความรู้อาจจะต้องจ้างนะครับวิศวกรมาช่วยดูเลยว่าเฮ้ยมันโอเคไหมนะครับสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นคือเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ถ้าเลือก จริงๆอ่ะถ้าเลือกได้ต้องเลือกในทำเลที่น้ำไม่ท่วมก่อนผมเข้าใจแหละอนาคตอาจจะมีการจัดการเทคโนโลยีเรื่องน้ำท่วมแต่ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะมีเราจะต้องเลือกนำทำเลที่มันไม่ท่วมดีกว่า คือเวลาน้ำมันมาจริงๆอ่ะมันจะรัฐบาลหรือว่าตัวกรุงเทพมหานครเขาจะบล็อกโซนที่มันไม่สามารถให้ท่วมได้อย่างเช่นสนามบินหรือทำเลสำคัญสำคัญกลางเมืองอย่างเงี้ย เราต้องเอาประสบการณ์ในอดีตดูว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะที่น้ำมันท่วมเนี่ยเขาพักน้ำไว้ตรงไหนใครที่ซื้อบ้านก็อยากแนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ก็อยู่ในจุดที่น้ำไม่ท่วมอันนี้มันปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับเป็นอันดับแรกนะครับมันอาจจะแพงกว่าหน่อยแต่มันก็มีกิมมิคมันมีจุดที่สามารถขายต่อได้นะครับก็แพงกว่าล้านหนึ่งก็อาจจะผ่อนแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ามันพูดถึงระยะยาวในการขายต่อมันก็โอเคไงครับ แล้วก็ ในส่วนของใครเนี่ยที่ต้องไปซื้อบ้านในทำเลที่มันเป็นที่รับน้ำหรือว่าเคยน้ำท่วมมาก่อนเราก็ต้องคำนึงแล้วว่าเฮ้ยถ้าน้ำมันท่วมอีกทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวนี้ ก็ต้องเลือกทางเลือกใหม่ก็คือบ้านที่แบบมีการถมพื้นสูงกว่าปกติกว่า พื้นที่ทั่วไปนะครับว่ากี่เมตรผมก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนั้นเนี่ยมันเคยท่วมกี่เมตรเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยโครงการที่จะขึ้นมาเนี่ยเขาต้องสูงกี่เมตรนะฮะถนนใหม่ๆเนี่ยสมัยนี้ที่สร้างใหม่หลายถนนเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงระดับน้ำท่วมก็จะสร้างถนนที่สูงกว่าเดิมถูกไหมฮะเพื่อต่อให้น้ำท่วมนะถนนมันก็สูงกว่า แล้วโครงการบ้านเนี่ยก็อาจจะต้องแบบขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากกว่าเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยนะเพราะว่า โอกาสมันค่อนข้างมันเสียวๆทุกครั้งเลยใครเห็นใครคิดเหมือนผมไหมมันเสียวๆทุกครั้งที่มีฤดูฝนเลยนะว่าแบบเฮ้ยจะท่วมไม่ท่วมบางทีแค่ฝนตกมันก็ เหมือนจะท่วมแล้วนะครับแต่อันเนี้ยผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังแต่ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยเกิดน้ำแบบฝนถล่มขึ้นมาจากเมืองจีนเขื่อนไหลลงมาเหมือนเดิมแล้ว มวลน้ำวิ่งเข้ามาอีกรอบนึง แน่นอนครับเราจัดการไม่ได้พอเราจัดการไม่ได้เราก็ต้องมีพื้นที่มันก็จะมีพื้นที่อยู่โซนหนึ่งที่แบบเราบล็อกไว้ไม่ให้น้ำท่วม และคนที่อยู่ในโซนที่น้ำท่วมเนี่ยก็นั่นแหละครับ ก็ลองดูผมว่าน่าจะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ product ใหม่ๆที่สำหรับป้องกันน้ำท่วมโดยเฉพาะหรือว่าอาจจะแบบทำไว้สูงเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเป็นต้นครับ ถ้าจะซื้ออยู่อาศัยเนี่ย ผมว่าเราซื้อทั้งทีก็เอาให้มันตอบโจทย์ไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะก็ให้พิจารณาเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในการซื้อลงทุนเนี่ยก็ ถ้าเป็นบ้านเพื่อการลงทุนเนี่ยผมว่ายังไงก็เรื่องของทำเลครับก็ใกล้เคียงกันถ้าคุณมีงบหน่อยแล้วคุณมีตัง พอจะซื้อได้หรือกู้ได้เนี่ย บ้านที่มันแบบอยู่ใกล้แหล่งงานแหล่งโรงพยาบาลหรือแหล่งสำคัญโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี demand มากกว่าหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวนะคุณอาจจะซื้อบ้านแหล่งท่องเที่ยวแล้วปล่อยเช่าอย่างเงี้ยมันก็โอเคมันสามารถทำกำไรได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นจุดที่มีกิมจริงๆไม่ใช่ว่าคุณแบบคุณจะไปซื้อบ้านอยู่ในจุดที่มันไม่มีการลงทุนเนี่ยมันคือเรื่องของการปล่อยเช่าเนาะการให้คนมาเช่าต่ออย่างเงี้ยจะเป็นรายวันหรือจะเป็นรายเดือนก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องคำนึงให้ได้ว่าลูกค้าคือใคร นะครับแล้วก็การทำยิวเนี่ยก็การทำยิวคือผลตอบแทนต่อการลงทุนใช่ไหมเขาก็บอกกันว่าเฮ้ยมันควรจะ 5-8% แต่จริงๆแล้วเนี่ย การลงทุนคือถ้ามันไม่ถึงเนี่ยก็ต้องดูว่าอนาคตทำเลเนี่ยมันราคาขึ้นไหมคือ capital gain คือราคาที่มูลค่าเพิ่มต่อปีอ่ะ ถ้าสมมุติว่า ยิวมันไม่ได้สมมติยิวมันต่ำ 4% ยกตัวอย่างยิวมันประมาณ 4% แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ราคามันขึ้นทุกปีราคาตรงนั้นน่ะเฮ้ยจากเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยบ้านแถวเนี้ย3ล้านแต่10เนี่ย10ปีมาเนี่ยบ้านหลังแถวเนี้ย5ล้าน7ล้านเงี้ย มันก็มาชดเชยกันได้แล้วก็เป็นทำเลมีอนาคตนี้ผมว่าโอเคนะครับก็อย่าไปยึดติดกับไอตัว return yield มากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วเราอยากได้ yield เยอะๆเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อบ้านมือ2แต่ว่าบ้านมือ2เนี่ยก็จะมีปัญหาที่ว่าเฮ้ยเรื่องโครงสร้างล่ะเรามีความแม่นเรื่องโครงสร้างแค่ไหนเขาสร้างมาประมาณไหนต้องมีทักษะเชี่ยวชาญในการดูทรัพย์เป็นด้วยนะครับแล้วก็จะต้องมีทักษะในการ เจรจาต่อรอง renovate นะครับแล้วก็คือมันอาจจะต้องแบบมีความรู้นิดนึงนะครับก็ถ้าอยากจะได้บ้านแบบ ลักษณะแบบนี้ renovate แล้วก็แบบนี้ถ้ามี โอกาสก็เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคให้แล้วกันนะครับเพราะผมก็ เคยทำเหมือนกันประมาณนี้นะครับแล้วก็โอเคคราวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยก็ เหมือนกันครับทั้งเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นคอนโดก็ต้องดูกำลังเงินในกระเป๋าเราด้วยว่าถึงเวลาที่เราต้องผ่อนเนี่ย คืออย่าไปคิดอย่าไปมองว่ามันเป็นการลงทุนแล้วจะเอาเงินจากธุรกิจไปผ่อนนะเราต้องดูกำลังนะปัจจุบันเราด้วยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าธุรกิจปล่อยเช่าแล้วมันไม่ได้ดั่งใจมันอาจจะได้น้อยลงคือไอ้ไม่ได้คงไม่ใช่มันอยู่ที่ราคาแล้วผมว่า สมมติว่าราคามาตรฐานเนี่ยเขาปล่อยกันเท่าไหร่ถ้าสมมติว่ามัน drop ลงมา 30% เช่นเขา10,000เนี่ยถ้าเราต้องผ่อนเราต้อง drop ลงมาเหลือ 8,000 7,000 อย่างเงี้ย 7,500 ยกตัวอย่างนะ แล้วเรามีเติมไหมอีก 3,000 ที่เหลือถ้าเราเติมไหวอย่างเงี้ยเราก็ไปได้นะครับผมอยากให้คิดเผื่อตรงนี้ด้วยว่าถึงเวลาถ้ามันปล่อยยากเราต้องถอยราคาลงมาแล้วให้เราเติมไหวมันก็จะเป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับในการที่เราจะสามารถผ่อนไหว นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะได้กลายเป็นทรัพย์สินกลายเป็นมรดกของเรานะครับส่งต่อไปยังลูกหลานได้ก็ว่าไปหรือใครจะขายฟลิปออกเอาเงินมาทำทุนต่อก็ว่ากันไปนะครับโอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับถ้ายังไงสนใจอยากฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะพยายามหาเรื่องราวที่น่าสนใจและคิดว่าเป็นประโยชน์มาเล่าให้ฟังนะครับก็ในช่องก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ mindset นะครับที่เล่ามาเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของความสำเร็จเนี่ยก็เรื่องของ mindset ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เรื่องของกลยุทธ์เรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของอะไรที่มันผมคิดว่าถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับ อ่ะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ